อาโนเวชั่นวันเสาร์นี้กับความล้ำที่จะกระหน่ำแบบไม่หยุดกับนวัตกรรมหุ่นยนต์ผจญเพลิงสุดเจ๋งของคนญี่ปุ่น ที่ต่อไปนี้จะช่วยให้ชีวิตของนักผจญเพลิงปลอดภัย และสบายมากขึ้น
ถ้าขาดออกซิเจนนะฮะไฟก็จะไม่มีออกซิเจนในการเผาไหม้ทำให้ดับเพลิงได้โดยไม่ต้องใช้น้ำ
แล้วพบกับโต๊ะทำงานอัจฉริยะที่ไปกับคุณได้ทุกที่ ไม่ว่าที่ไหนทำงานได้ต่อเนื่อง สุดยอดเลยอะ
ทำงานที่ป้ายรถเมล์ริมสระว่ายน้ำร้านกาแฟที่หาเข้าคิวเนี่ยเราไม่ต้องเข้าคิวกลางทำงานเลยอ่ะ
ทั้งหมดในรายการ อาโนเวชั่น สิ่งประดิษฐ์อาทิตย์อุทัยเสาร์ที่ สิบเก้า ธันวาคม สามทุ่มสี่สิบห้านาทีทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี และ Modern Nine ที วี
Innovation
ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี เปิดโลกกว้างสร้างความสุข